วัสดีครับผมมื้อนี้ นะครับ ก็สิมาแชร์นะครับ การเล่นพิณนะครับผมโดยการใช้กีตาร์ นะครับผมเล่นนะครับ สำหรับการเล่นพิณโดยการใช้กีตาร์เล่นนั้น มีอยู่สามแบบครับ แบบที่หนึ่งนะครับผมบอกแบบง่ายๆนะครับ แบบที่หนึ่ง อ่าอยู่ในคีย์ E minor นะครับผม เป็นสายคู่นะครับผมหนึ่งกับสองนะครับผมคู่กันฟังเสียงนะครับ เสียงมันจะดังประมาณนี้นะครับผม นะครับผม มาแบบที่สองนะครับแบบที่สองอยู่ในคีย์ อ่า G minor นะครับผม สำหรับเล่นสายคู่นะครับผมก็จะเป็น เส้นหนึ่งกับเส้นสามนะครับผมสายหนึ่งสายสามนะครับเล่นคู่กันนะครับผม ใส่เสียง พิณพิณนะครับ นะครับ อ่ะมาเป็นแบบที่สามครับแบบที่สามอยู่ในคีย์อ่ะ B minor นะครับผม อันนี้ให้เสียงเหมือนกันกับ G minor ครับแต่ว่า เล่นสายหนึ่งกับสายสองนะครับผม อันนี้จะเล่นง่ายกว่าคีย์ G minor นะครับผมเพราะว่าไม่ได้เล่นข้ามสายนะครับผมอันนี้เล่นข้ามสาย อันนี้ อ่ะมาเบิ่งลายที่หนึ่งกันนะครับผมลายในแบบที่หนึ่งกันนะครับ นะครับผมตัวอย่างเป็นต้นนะครับผม อ่ะมาเบิ่งลายในแบบที่สองกันนะครับผม อ่ะนั่นก็แบบสองจบไปนะครับผม อ่ะมาเบิ่งแบบที่สามกันนะครับผม อันนี้ ขอยาวๆเติบนะครับ ขอบคุณครับผมลองไปฝึกเบิ่งนะครับเด้อ